สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดาวศุกร์ย้ายครับ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่า ย้ายจนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะ ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ใส่กระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ อ้าว ลัคนาราศีมิถุน อ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ทำนะ เพราะว่าตำแหน่งของดาวศุกร์เนี่ยโคจรเข้าราศีพฤษภเนี่ยมันจะเป็นภพวินาศที่แปลว่าเสียหาย พังทลาย หรือแปลง่ายๆเจ๊งนะ <laughs> อ้าวแต่ไม่ต้องกลัวลัคนาราศีมิถุนนะ เดี๋ยว อาจารย์ตั๋งจะอธิบายให้ นะ ดีไม่ดีอย่างไรมาว่ากันนะครับ อ่ะ ดาวศุกร์เนี่ยครองสองเรือน เรือนแรก คือราศีตุลภพปุตตะ สิ่งใหม่ๆการเริ่มต้น ดาวศุกร์อยู่ราศีพฤษภภพวินาศ ก็ได้บอกไปแล้ว ลับๆเสียหายพังทลายเบื้องหลัง อ่ะทีนี้ดาวศุกร์นั้นพอย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเขาเข้าบ้านตัวเองครับ เป็นเกษตราธิบดี เกษตรแปลว่ามั่นคงธิบดีแปลว่าเป็นใหญ่ มั่นคงและเป็นใหญ่ ทีนี้มันเป็นภพเสียก็จริงอันนี้ต้องยอมรับ ก็ต้องตีความหมายทั้งสองเรือนนั่นก็คือทั้งปุตตะแล้วก็วินาศ นะ ปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นใหม่ วินาศแปลว่าเสียหายอ่าหรือมีการเขาเรียกว่าอยู่ข้างหลัง ความหมายมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ท่านกำลังคิดวางแผนเปลี่ยนแปลงดวงชะตา ท่านกำลังมองหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แล้วเป็นการเขาเรียกว่ายังไม่ได้เริ่มเป็นการเขาเรียกว่าพึ่งฉุกคิดพึ่งตั้งต้นพึ่งวางแผน มันไม่ใช่สิ่งเสียหายนะครับการที่ดาวเจ้าเรือนทุสถานภพ นะ ก็คือเรือนไม่ดีอันว่ามีอริมรณะแล้วก็วินาศ แต่วินาศเนี่ยถือว่าเบา วินาศเนี่ยมันแปลว่าเบื้องหลังแปลว่าสนับสนุนก็ได้ เป็นแบ็คก็ได้ ทีนี้พอดาววินาศเป็นเกษตรหมายถึงดาวทุสถานภพทั้งหลายเนี่ยเป็นเกษตรเนี่ยกลับร้ายกลายเป็นดีอ้าวนี่มิถุนนะกลับร้ายกลายเป็นดีแปลว่าถึงเวลาที่ท่านจะต้องกลับไปรีเซ็ต กลับไปวางแผนกลับไปทำอะไรที่ ฉุกคิดมั่นคงรอบคอบเพราะว่าเขาเป็นเกษตร ฉะนั้นสิ่งที่จะแนะนำนะครับ ทำอะไรก็ตามเริ่มไปแล้ว นะค่อยๆเริ่มค่อยๆทำโดยเฉพาะในเรื่องของเงินทองการลงทุน ต้องจัดการให้ดี ในการลงทุนอย่าเพิ่งไปลงเงินก้อนใหญ่อย่าเพิ่งเขาเรียกว่าจัดหนักจัดเต็ม การจะเริ่มต้นทำอะไร เขาเรียกว่าลองซะก่อนตัวอย่าง แซมเปิลเล็กๆน้อยๆ อ่าแล้วพอถึงเวลาดาวศุกร์อ่ะเขามาอยู่แค่แปดเมษาถึงสี่พฤษภาเท่านั้นแหละ ทีนี้ดาวศุกร์ดวงเดียวเข้าภพวินาศผมก็บอกแล้วว่าจะไปตีความร้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ มันยังมีดาวอื่นที่ส่งเสริมดวงชะตาของท่านอย่างมากมายมหาศาลสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ฉะนั้นอย่าไปเกรงกลัวอย่าไปตกอกตกใจ และดาวศุกร์เข้ามานั้นจะกำราบมฤตยูด้วยมฤตยูตกภพวินาศเนี่ยดาวที่หลายคนกลัวเหลือเกินเนี่ย เขาอยู่บ้านดาวศุกร์พอดาวเจ้าของบ้านเขากลับมาทุกอย่างจะสงบนิ่งมั่นคงไม่ต้องตกใจ ทีนี้ดาวอื่นก็ยังช่วยส่งเสริมครับดวงแรกที่ส่งเสริมดีมากก็คือพระอาทิตย์ การที่ดาวศุกร์ ห่างจากพระอาทิตย์สามราศีอันนี้เท่ากับว่าดาวศุกร์เพ็ญ แต่ยังไม่ได้เพ็ญสูงสุดตามองศา พูดง่ายๆแสงยังไม่สว่างแบบจ้าชัดเจน แต่ก็เข้ากฎเกณฑ์ว่ามันเพ็ญแล้ว นะครับเพราะว่าราศีเมษเนี่ยมันสามสิบองศาแล้ว การที่ดาวศุกร์จะเพ็ญได้เนี่ย ระยะห่างจากดวงอาทิตย์ต้องสิบ สี่สิบแปดองศาขึ้นไปพอสี่สิบแปดองศาเนี่ยนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเนี่ยอันเนี้ยสามสิบแล้ว นะอีกข้างนึงเนี่ยเพอดาวศุกร์เขาย้ายมาก็อยู่ต้นๆใช่ไหมดาวอาทิตย์เองเดี๋ยวสิบสาม สิบสี่เมษาเขาก็จะย้ายแล้วเขาก็จะอยู่ไปปลายราศีมีนฉะนั้นตรงนี้มันก็สามสิบแล้วก็บวกอีกนิดหน่อยไม่ถึงสี่สิบแปดหรอก แต่ก็ถือว่าเห็น การที่ดาวศุกร์ห่างจากดวงอาทิตย์สามราศีก็เท่ากับเพ็ญตามกฎเกณฑ์เมื่อเพ็ญตามกฎเกณฑ์ดาวศุกร์ก็จะมีแสงสว่างและมีพลังครับ แล้วดาวศุกร์เพ็ญเนี่ยมันมีสองแบบ แบบแรกเขาเรียกดาวประจำเมือง แบบที่สองเขาเรียกดาวประกายพฤกษ์ การที่ดาวศุกร์ห่างจากดาวอาทิตย์โยกหน้าแบบนี้เขาเรียกว่าดาวประจำเมืองครับเราจะเห็นดาวศุกร์ได้ตอนหัวค่ำหัวค่ำยังไงก็พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าที่ราศีมีนถูกไหม อ่าเที่ยงก็นี่มิถุนตกเย็นก็กัน พอสักสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มนี่เป็นไงเห็นไหม มาอยู่ตรงนี้ก็เห็นดาวศุกร์ไง อ่าก็เห็นดาวศุกร์ตรงนี้ก็จะเป็นกลางคืนเข้าใจไหมตรงนี้ก็จะเป็นกลางคืนอ่าตรงนี้ก็จะเป็นกลางวันก็สลับกันเพราะว่าดวงอาทิตย์นั้นไม่ได้หมุน โลกที่หมุนเนี่ยจักรราศีหมุนเนี่ยจักรราศีกลุ่มดาวก็ไม่หมุนแต่ตัวแกนกลางก็คือโลกเนี่ยที่อยู่ตรงกลางเนี่ยหมุน นะโลกหมุนก็หมุนกลับข้างมาที่ดวงอาทิตย์นั้นตรงนี้ก็จะเป็นกลางคืนตรง ฉะนั้นชัดเจนครับเมื่อเราผ่านเวลาสองทุ่มสามทุ่มแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นดาวศุกร์เนี่ยเพราะมันอยู่ฝั่งตรงข้าม อย่างนี้เขาเรียกดาวประจำเมืองดาวประจำเมืองเนี่ยเขาเรียกว่านับถือ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเออมันเป็นคำแบบไทยๆแต่จริงๆแล้วพอไปค้นประวัติศาสตร์นะปรึกษาอาจารย์ทางประวัติศาสตร์มาเขาบอก นับถือมาตั้งแต่ ยุคบาบิโลเนียน นะจักรวรรดิเขาเรียกว่าพูดง่ายอ่ะ วัฒนธรรมอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเขาก็นับถือ ดาวศุกร์แล้วเขาเรียกว่าเทพีอิสตา เป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ความรัก ความใคร่ การค้าขาย กิจการกลางคืน อ่าเขาถึงเรียกว่าดาวประจำเมืองไง ใช่ไหมทำให้บ้านเมืองเนี่ยมันคึกคัก บ้านเมืองมันมีสิ่งดีๆความบันเทิงเริงรมย์ ในทางโหราศาสตร์โหราศาสตร์ไทยเนี่ยเขาจะมองว่าดาวศุกร์เป็นดาวแห่งกิเลส กิเลสสมบัติกิเลสตัณหาก็ธรรมดาครับเราเป็นปุถุชน ปัจจัยสี่มันก็คือกิเลสเงินทองก็คือกิเลสทั้งนั้นแหละ แต่ การใช้ชีวิตในฐานะปุถุชนสามัญชน สิ่งเหล่านี้คือสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิต ฉะนั้นอย่าไป <laughs> อย่าไปตกอกตกใจนะโอ้โหดาวกิเลสไม่ดาวไม่ดีไม่ใช่ดาวศุกร์ถือว่าเป็นดาวฝ่ายสุภเคราะห์ดาวฝ่ายดีครับ งั้นดาวศุกร์เพ็ญ แล้วก็เพ็ญแบบดาวประจำเมืองถ้าเกิดว่าดาวศุกร์อยู่หลังพระอาทิตย์สามราศีอันนี้จะเป็นดาวประกายพฤกษ์เราจะเห็นตอนไหนตอนเช้า เนี่ยเห็นไหมสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่ม นะห้าทุ่มเที่ยงคืนตีสองตีสามเนี่ยประมาณตีสี่ประมาณนี้จะเห็นดาวศุกร์ช่วงนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็แถมให้ดาราศาสตร์ฉะนั้นจะเห็นเลยว่าดาวศุกร์นั้นทรงคุณค่าครับ และการที่มาอยู่เบื้องหลังแบบนี้ก็หนุนหลัง ถือว่าเป็นแบ็ค คอยผลักดัน ทีนี้ตัวท่านเอง เห็นไหมดาวอาทิตย์เนี่ยส่งเสริม ดาวอาทิตย์เนี่ยส่งเสริมดาวศุกร์เพราะว่าให้แสง ดาวศุกร์เพ็ญก็มาเพ็ญอยู่ข้างหลังดวงชะตา ทีนี้ดวงชะตาของท่านดาวประจำตัวท่านคือดาวพุธก็โคจรเข้าไปอยู่ในฟังก์ชันของสามสหายนั่นคืออาทิตย์พุธศุกร์ หกสี่เอียว <laughs> นี่ นะ แหมอาจารย์พูดหน้าหวาดเสียวเลยหกสี่เอียวนะอ่ะเนี่ยดาวสามสหายเนี่ยเมื่อเขาเรียงตัวกันแบบนี้ เรียงกันถูกด้วยนะ ดาวอาทิตย์ศูนย์กลางของจักรวาลดาวพุธอยู่ในตำแหน่งถัดมาดาวศุกร์ก็อยู่ในตำแหน่งถัดมาถัดจากดาวศุกร์ก็คือโลกมนุษย์และก็พระจันทร์ที่อยู่ด้วยกับโลกมนุษย์ เนี่ยเมื่อเขาเรียงเขาเรียกว่าจัดแถวตามระเบียบ เขาจัดแถวแล้วก็ตามระเบียบด้วยเห็นไหมอาทิตย์อยู่นี่พระพุธเลยขึ้นมาพระศุกร์อยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย ถัดมาก็เป็นโลกมนุษย์แล้วฉะนั้นดาวสามดวงเขาจะส่งต่อพลังถึงกัน แล้วส่งมายังใกล้โลกทำให้เขาเรียกว่าดาวพระเคราะห์วงในนะดาวพระเคราะห์วงในเนี่ยส่งพลังถึงกันสามสหายแล้วก็ส่งมาที่ตัวท่านทีนี้ตัวท่านเองก็เป็นไง ดาวพุธอยู่ในฟังก์ชันนี้ด้วยไปเกาะกลุ่มอยู่กับเขาด้วยฉะนั้น ไม่เห็นต้องตกใจ นะ ดาวศุกร์อยู่ภพวินาศแต่ดาวประจำตัวดาวศุกร์อยู่หน้าดาวประจำตัวเออเป็นไงอ่าและดาวพุธอยู่บ้านอังคารอังคารกลับมากุมลัคนาของท่าน สวยงามครับ และดาวประจำตัวของท่านดาวพุธนั้นก็ยังได้ตำแหน่งณระอุดมเกณฑ์ณระ คือโสโรวุฒโธชีโวสุโกเล่าสหัชชะตนุพันธุเครา เอาปัตตนิและลาภาเห็นไหมอยู่ภพลาภะได้อุดมเกณฑ์ตัวเองยังมีความมั่นคงฉะนั้นดาวศุกร์ที่เข้ามาภพวินาศ ผมให้จุดที่เสีย ตามหลักภพเรือนเนี่ย ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จุดดีให้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะหนึ่งดาวศุกร์ก็เป็นดาวดีปุตตะวินาศแสดงว่ามีคนมีบริวารมีผู้ใต้บังคับบัญชามีลูกน้องมีบุตรหลานเข้ามาสนับสนุนท่านอยู่เบื้องหลังไม่ว่าท่านกำลังจะคิดอ่านทำอะไรอยู่ก็ตาม ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนมิต้องตกใจคนอื่นจะทายไม่ดีไม่เป็นไรมาฟังความคิดเห็นของผม ว่าที่ผมยกตัวอย่างมามันพอจะเข้าเขาไหม มันถูกต้องตามทฤษฎีไหม นะแล้วก็พิจารณาเอานะครับก็อย่างที่บอกดาวศุกร์ก็แค่ดาวดวงเดียวดาวอื่นส่งผลดี ทีนี้ดาวศุกร์ที่ว่าไม่ดีไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่ดี มันก็ไม่ดีบ้าง ตามหลักการอ่ะมันก็ไม่ดีบ้างเพราะถือว่าเป็นดาววินาศถูกไหมเข้าเรือนวินาศ แต่พอวินาศเป็นเกษตรปุ๊บจบเลย <laughs> นี่จบเลยพอมันเป็นเกษตรปุ๊บแสดงว่ามันจบมั่นคงชัดเจน นะครับ ภาพรวมอื่นๆก็ดูดีครับดวงชะตาเดือนเมษาเนี่ยผมทำให้แล้วเดี๋ยวทิ้ง คลิปต่อเนื่องไว้ข้างหลังสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมรับฟัง นะครับ และดาว เนี่ยในช่วงนี้ตัวท่านเองก็ได้ตรีโกณนะวันที่แปดเมษาที่ดาวศุกร์ย้ายเนี่ย ดวงท่านได้ตรีโกณธาตุลม ก็มีเกณฑ์การเดินทางการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเห็นไหม วินาศนี่แปลว่าเดินทางไกลแล้วก็ดวงได้ตรีโกณธาตุลมเนี่ยสามเหลี่ยมธาตุลมตรงเนี้ยนะมิถุนธาตุลมตุลธาตุลมกุมธาตุลมมีดาวสถิตอยู่นี่ แบบนี้เขาเรียกว่าธาตุลมสมบูรณ์เมื่อธาตุลมสมบูรณ์แปลว่าอยู่ไม่ได้ครับอยู่ไม่นิ่งครับต้องเดินทางต้องเปลี่ยนแปลงอาจจะแน่นอนครับเมษาเป็นช่วงพักผ่อน นะ บางท่านบอกโอ้โหอากาศเมืองไทยร้อน ไปต่างประเทศอันนี้มีโอกาส ท่องเที่ยวให้สบายใจเพราะวินาศความหมายส่วนหนึ่งก็แปลว่าการต่างประเทศด้วยเช่นกัน และค่อนข้างชัดเจนเพราะดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะมาอยู่ธาตุลมก็แสดงว่ามีเกณฑ์การเดินทางไกล การเดินทางไกลนั้นอาจจะแค่ท่องเที่ยว นะพักผ่อนหย่อนใจหรืออาจจะต้องเปลี่ยนแปลงในลักษณะของที่ทำงานโยกย้ายเมษานี้ก็บัญชีก็เรียกว่าบัญชีกลางปีถูกไหมอ่าใครที่เป็นราชการก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงเดินทางโยกย้ายไปอยู่ก็เรียกว่าที่ใหม่ห่างไกลจากที่เดิมเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับแต่ทิศทางอย่างที่บอกมีเกณฑ์การโยกย้ายแต่ย้ายแล้วดีไม่ดีเด้อดังดีนะครับเพราะเดี๋ยวดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการงานจะเข้าพบลาภะสิบเก้าเมษา แปลว่าการงานสำเร็จจบนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนสบายใจหรือยังนะดาวศุกร์พบวินาศไม่มีไม่มีใครก็ทายดีหรอก <laughs> มีช่องนี้ช่องเดียวอ้าวมายังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมรับฟังนะรายละเอียดดวงชะตาเดือนเมษาขึ้นมานะใช้ได้นะ ถือว่าโอเคยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับอ่ะก่อนจะจากไป พื้นที่โฆษณานะครับ ใครสนใจติดต่อโฆษณาได้นะครับ ไลน์แอดเข้ามาในนี้เลยนะครับก็จะสามารถที่จะขึ้นโลโก้สินค้าผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยที่ตามที่ว่างๆตามคลิปนี้ได้ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ รับชมรับฟังกันใหม่ในคลิปต่อไปโอกาสต่อไปลัคนาราศีมิถุนครับดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้อย่าตกอกตกใจถือว่าดีครับสวัสดีครับ